ตามพระราชบัญญัติความลับทางการค้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้ให้นิยามความลับทางการค้า หมายถึง ข้อมูลการค้าซึ่งยังไม่รู้จักกันโดยทั่วไป หรือยังเข้าถึงไม่ได้ในหมู่บุคคล ซึ่งโดยปกติแล้วต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลดังกล่าว โดยเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ เนื่องจากการเป็นความลับ และเป็นข้อมูลที่พวกผู้ควบคุมความลับทางการค้า ได้ใช้มาตรการที่เหมาะสมเพื่อรักษาไว้เป็นความลับ
เจ้าของความลับทางการค้ามีสิทธิที่จะเปิดเผยหรือใช้ความลับทางการค้า โดยต้องกำหนดเงื่อนไขเพื่อรักษาความลับ และสามารถโอนความลับทางการค้าให้บุคคลอื่นได้ โดยต้องระบุระยะเวลาไม่น้อยกว่า สิบ ปี ในกรณีที่ไม่มีการกำหนดระยะเวลาในสัญญาโอน จะถือว่าการโอนนั้นมีกำหนดระยะเวลา สิบ ปีด้วยครับ
การรักษาความลับทางการค้า เป็นสิ่งที่เจ้าของความลับควรให้ความสำคัญ โดยแนวทางในการรักษาและดูแลความลับทางการค้าอาจมีได้ดังนี้ ประการแรก ควรจัดจำแนกข้อมูลที่เป็นความลับเก็บไว้ในที่ปลอดภัย เช่น ตู้นิรภัย หรือพื้นที่ที่ต้องมีการเข้ารหัส และควรประทับตราลับลงในเอกสารด้วย รวมถึงการทำสัญญาความลับกับผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยไม่ให้เปิดเผยข้อมูลที่เป็นความลับแก่บุคคลที่สามหรือบุคคลภายนอก หากฝ่าฝืนก็จะมีโทษตามกฎหมาย
โดยกรณีตัวอย่างที่เราจะนำมาศึกษาคือจากข่าวอดีตผู้บริหารซัมซุงถูกตั้งข้อหาว่าขโมยความลับทางการค้า เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่กรุงโซล โดยถูกกล่าวกล่าวหาว่าขโมยความลับทางการค้าเพื่อนำไปใช้สร้างโรงงานผลิตชิปในเมืองจีน ซึ่งอยู่ใกล้กับสถานที่ที่โรงงานซัมซุงตั้งอยู่ โดยข้อมูลที่เขาขโมยไปเป็นแบบพิมพ์ของโรงงาน และห้องปลอดเชื้อที่ออกแบบระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คาดว่าข้อมูลมีมูลค่าเป็นอย่างน้อย สามแสนล้านวอนหรือราวๆ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
สำหรับบทลงโทษที่ได้กำหนดไว้ตามพระราชบัญญัติความลับทางการค้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตามมาตรา สามสิบสาม ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดเปิดเผยความลับทางการค้าของผู้อื่นให้เป็นที่ล่วงรู้โดยทั่วไป โดยเจตนากลั่นแกล้งให้ผู้ควบคุมความลับทางการค้าได้รับความเสียหายในการประกอบธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นกระทำการโดยการโฆษณาด้วยเอกสาร การกระจายเสียง การแพร่ภาพ หรือการเปิดเผยด้วยวิธีอื่นใด จะต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือตามมาตราที่ สามสิบสี่ ว่าผู้ใดโดยเหตุที่ตนมีตำแหน่งหน้าที่ในการดูแลรักษาความลับทางการค้า เปิดเผยข้อมูลความลับทางการค้านั้น ก็จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ